ตำน้ำพริกพริกสดนะคะ ให้มันได้ รสเปรี้ยวหวานเนาะให้มันได้รสเปรี้ยวหวานนะคะ เพราะว่ามันถึงจะอร่อยนะ ตำพริกสดนะคะ เก็บออกจากป่าเขา เก็บออกจากป่าเขาแล้วมาต้ม เย็นนี้ว่าจะต้มจิ้มนะคะ จิ้มแล้วก็ ตำน้ำพริกเนาะทำ ก็ต้มจิ้มเนาะสำหรับต้มจิ้มนะคะก็ ลูกยังไม่โตมาก ก็จะมีแต่ขนาดนี้ มีแต่ขนาดนี้เลยค่ะ ระมัดระวังนะคะ เวลาล้างนะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ ล้างหอย ต้มแล้วก็ตำน้ำพริกจิ้มเนาะจากนั้น ก็จะมี ล้างหอยเชอรี่นะคะ ก็พยายามจับนะคะเอาไปต้มกินนี่ไว้อยู่นะต้มกินในตรงไฮตรงหน้า ต้มแล้วก็ แกะกินไผ่กินมันนะคะจิ้มไผ่จิ้มมันมันจะ มันจังแสบนะคะมันจังอร่อย ก็จะต้มไว้ก่อน ต้มแบบ บ้านเฮานะคะนะต้มแบบแกะกินใครกินมันนะนะพี่น้อง ต้มแบบไหนนะคะเดี๋ยว บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ สี่นาทีค่ะ วันนี้เก็บหอยมานะคะ ได้หอยเชอรี่มาแต่นานะคะ ได้หอยมาละเก็บออกจากป่าเขา เก็บออกจากป่าเขาแล้วมาต้ม เย็นนี้ว่าจะต้มจิ้มนะคะ จิ้มแล้วก็ ตำน้ำพริกเนาะทำได้หลายพี่น้องค่ะ นี่จะล้างหอยเชอรี่นะคะจะมาล้างหอยเชอรี่นะ นี่นะคะ เตรียมน้ำมาแล้ว ถ้าเขาคายคายดินออกมาแล้วมัน จะได้ไม่ไอ้นั่นนะ อย่างภาษาอีสานว่ามันหยาเนาะพี่น้องมันหยา จะบอกภาษาขนาดนี้ มีแต่ขนาดนี้เลยค่ะ ขนาดนี้ มีแต่ขนาดนี้เลยค่ะ หอย เก็บหอยออกจากนาข้าว แล้วก็นำมาประกอบอาหารได้นะคะ ล้างหอยจ้า เราจับดีๆเพราะว่าปากเขานี่จะคมมากเลยนะคะ ปากของหอยเชอรี่นี่นะคะนี่ ตรงนี้คมมากเลยนะคะเวลาล้างก็ที่แล้วยัง ลูกขนาดนี้แล้วก็ยังกินข้าวอยู่นะถ้ามีข้าวอ่อนต้นอ่อนๆนะคะ ถ้าต้นข้าวแก่แล้วเขาก็จะไม่กินนะ น่าน่าจะกิน ข้าวที่ดำไว้ แต่ที่ดำไว้อาทิตย์ จะมีแต่ลูกขนาดนี้นะคะ ลูกลูกลูกกำลัง ต้มจิ้มเนาะนะต้มจิ้มแซ่บนะคายดินออกเนาะ เพราะว่าเขาเขาก็กินดินกิน ปลาตัวเล็กๆนะคะเป็นอาหารเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ล้างหอย เก็บหอยออกจากนาข้าว แล้วก็นำมาประกอบอาหารได้นะคะ ล้างหอยจ้า ก็ได้มาเยอะอยู่นะคะได้มาเยอะอยู่ น่าจะเต็มหม้อนะ หอยเชอรี่นะคะหอยเชอรี่ น่าจะได้ได้หลายพี่น้องค่ะ นี่จะล้างหอยเชอรี่นะคะหอยเชอรี่นะ นี่นะคะ เตรียมน้ำมาแล้ว ไปดินออกเนาะ เพราะว่าเขาเขาก็กินดินกิน ปลาตัวเล็กๆนะคะเป็นอาหารเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ล้างหอยเก็บออกจากปลาเขา เก็บออกจากปลาเขาแล้วมาต้ม เย็นนี้ว่าจะต้มจิ้มนะคะจิ้มแล้วก็ ตำน้ำพริกเนาะตำ ตำน้ำพริกพริกสดนะคะให้มันได้ รสเปรี้ยวหวานเนาะให้มันได้รสเปรี้ยวหวานนะคะ เพราะว่ามันถึงจะอร่อยนะ ตำพริกสดนะคะ เก็บหอยออกจากนาข้าว แล้วก็นำมาประกอบอาหารได้นะคะ ล้างหอยจ้า ล้างหอยแล้วก็จะต้มจิ้มอ่ะเป็นลูกนี้เน่าโยนใส่ขยะนะคะโยนใส่ขยะไปเลย ใส่ถังขยะไปเลยนะคะมันเน่าเนาะ ค่ะ วันนี้เก็บหอยมานะคะ ได้หอยเชอรี่มาแต่นานะคะ ได้หอยมาละคายดินออกเนาะ เพราะว่าเขาเขาก็กินดินกิน ปลาตัวเล็กๆนะคะเป็นอาหารเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ล้างหอย ต้มแล้วก็ตำน้ำพริกจิ้มเนาะจะ ก็จะมีหอยนะคะเดี๋ยว บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ สี่นาทีหอยเชอรี่ ใช้น้ำแบบ ใช้น้ำแบบเยอะมากนะพี่น้อง น้ำแบบเยอะมาก เพื่อจะให้ให้ให้ล้างหอยแล้วก็จะต้มจิ้มอ่ะเป็นลูกนี้เน่าโยนใส่ขยะนะคะโยนใส่ขยะไปเลย ใส่ถังขยะไปเลยนะคะมันเน่าเนาะ ก็เทใส่ถาด แล้วก็แกะจิ้มไผ่จิ้มมันนะจ๊ะบ่ต้องเก็บออกจากปลาเขา เก็บออกจากปลาเขาแล้วมาต้ม เย็นนี้ว่าจะต้มจิ้มนะคะจิ้มแล้วก็ ตำน้ำพริกเนาะตำ ล้างหอยเชอรี่นะคะ ก็พยายามจับนะคะตำน้ำพริกพริกสดนะคะให้มันได้ รสเปรี้ยวหวานเนาะให้มันได้รสเปรี้ยวหวานนะคะ เพราะว่ามันถึงจะอร่อยนะ ตำพริกสดนะคะก็เทใส่ถาด แล้วก็แกะจิ้มไผ่จิ้มมันนะจ๊ะบ่ต้องน่าจะกิน ข้าวที่ดำไว้ แต่ที่ดำไว้อาทิตย์ ล้างหอยเชอรี่นะคะ ก็พยายามจับนะคะคายดินออกเนาะ เพราะว่าเขาเขาก็กินดินกิน ปลาตัวเล็กๆนะคะเป็นอาหารเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ล้างหอย ก็ต้องแกะออกแกะกินไปกินมันมันเป็นแสบ ถ้าเราถ้าเราแกะออกแล้วนะมันจะจืดนะเพราะว่าเหมือนที่เรา ก็ต้องแกะออกแกะกินไปกินมันมันเป็นแสบ ถ้าเราถ้าเราแกะออกแล้วนะมันจะจืดนะเพราะว่าเหมือนที่เราหอยเชอรี่ ใช้น้ำแบบ ใช้น้ำแบบเยอะมากนะพี่น้อง น้ำแบบเยอะมาก เพื่อจะให้ให้ให้ดิน ให้เขาคลายดินออกนะคะ วันนี้ได้หอยเชอรี่มาล้าง เปิดน้ำใส่เลย ทับสายคลายดินออกเนาะ เพราะว่าเขาเขาก็กินดินกิน ปลาตัวเล็กๆนะคะเป็นอาหารเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ล้างหอย ถ้าเขาคายคายดินออกมา จะได้ไม่ไอ้นั่นนะ อย่างภาษาอีสานว่ามันหยะเนาะพี่น้องมันหยะ สิบอกภาษา ต้มแล้วก็ตำน้ำพริกจิ้มเนาะจ้ะ ก็จะมีตั้งกับ อะไรนะทีนี้ ล้างหอยนะคะล้าง เยอะอยู่ ในหม้อนะคะ น่าจะกิน ข้าวที่ดำไว้ แต่ที่ดำไว้อาทิตย์ค่ะ วันนี้เก็บหอยมานะคะ ได้หอยเชอรี่มาแต่นานะคะ ได้หอยมาละก็เทใส่ถาด แล้วก็แกะจิ้มไปจิ้มมันนะจ๊ะ ก็ต้มจิ้มเนาะสำหรับต้มจิ้มนะคะก็ ลูกยังไม่โตมาก ก็จะมีแต่ขนาดนี้ มีแต่ขนาดนี้เลยค่ะ อะไรนะทีนี้ ล้างหอยนะคะล้าง เยอะอยู่ ในหม้อนะคะ อะไรนะทีนี้ ล้างหอยนะคะล้าง เยอะอยู่ ในหม้อนะคะเอาไปต้มกินได้อยู่นะต้มกินในตรงไหนตรงหน้า ต้มแล้วก็ แกะกินไผ่กินมันนะคะกินไผ่กินมันมันจะ มันจะแสบนะคะมันจะอร่อย หอยเชอรี่ ใช้น้ำแบบ ใช้น้ำแบบเยอะมากนะ น้ำแบบเยอะมาก เพื่อจะให้ให้ให้น่าจะกิน ข้าวที่ดำไว้ แต่ที่ดำไว้อาทิตย์เอาไปต้มกินได้อยู่นะต้มกินในตรงไหนตรงหน้า ต้มแล้วก็ แกะกินไผ่กินมันนะคะกินไผ่กินมันมันจะ มันจะแสบนะคะมันจะอร่อย ได้เลยพี่น้องค่ะ นี่จะล้างหอยเชอรี่นะคะจะล้างหอยเชอรี่ นี่นะคะ เตรียมน้ำมาแล้ว หอยนะคะเดี๋ยว บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ สี่นาที จะมีแต่ลูกขนาดนี้นะคะ ลูกลูกลูกกำลัง ต้มจิ้มเนาะนะต้มจิ้มแซ่บนะก็เทใส่ถาด แล้วก็แกะจิ้มไผจิ้มมันนะจ๊ะบ่ต้องไหนนะคะเดี๋ยว บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ สี่นาทีเราจะดีๆเพราะว่าปากเขานี่จะคมมากเลยนะคะ ปากของหอยเชอรี่นี่นะคะนี่ ตัวนี้คมมากเลยนะคะเวลาล้างก็เอาไปต้มกินได้อยู่นะต้มกินอยู่ตรงไฮตรงหน้า ต้มแล้วก็ แกะกินไผกินมันนะคะจิ้มไผจิ้มมันมันจะ มันจังแสบนะคะมันจังอร่อย ที่ดิน ให้เขาคลายดินออกนะคะ วันนี้ได้หอยเชอรี่มาล้าง เปิดน้ำใส่เลย ทักสาย เก็บหอยมาแต่นา เก็บหอยเชอรี่มาแต่นาจ้า ก็จะมีลูกขนาดนี้เนาะ เก็บหอยมาแต่นา